Food the Fast เมนูดีนาทีเดียว กับเมนูแกงอ่อมซุปไก่ เริ่มจากโขลกพริกแกงอ่อมกันก่อนเลยค่ะ พริกขั่ว กระเทียมขั่ว หอมแดงขั่ว แล้วก็โขลกเลยค่ะ เรามาทำแกงอ่อมกันค่ะ ใส่น้ำมันตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ ผัดให้หอม ใส่ไก่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้แพมจะใช้แบรนด์ซุปไก่สกัดขวดนี้ดี มีคาโนซีนที่เป็นไดเพปไทด์ขนาดเล็ก ดูดซึมง่ายและมีวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา และข้าวคั่ว คนให้เข้ากัน อืม รสชาติดีมากเลยค่ะ พอได้รสชาติที่ชอบแล้วใส่ผักเลยค่ะ ฟักทอง มะเขือ ตะไคร้ทุบ ข่าหั่นแว่น ใบมะกรูด ผักชีลาวและต้นหอมค่ะ ต้มให้ผักนิ่มแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ และนี่คือแกงอ่อมซุปไก่ทำง่ายได้ประโยชน์ เปิดสวิตช์ติดสมาร์ทฉลาดเลือกแบรนด์ซุปไก่สกัดเติมประโยชน์ยกบ้าน